ตำมะละกอกินแลงละจ้า <laughs> กินแต่หมูแต่อัน ของมันมันหลายก็เบื่อ เอาปลาร้าใส่ สามช้อน น้ำปลาช้อนหนึ่ง สะก่อนซิมเบิ่ง น้ำตาลใส่ไปแล้วโขลกกับบักพริก แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ปูดองก็มีหน่อยหนึ่ง ย้านพาเค็มเด้ ปูดอง ปลาร้านัวจัด ต้องเอาน้ำเย็นใส่ ใส่เลยเด้ ตำบักหุ่งเฮิมพี่น้องเอ้ย ใส่เบิดบ่จงไว้บ่ ตำเบิดเด้ เอาเบิดโลดเนาะ ปูดองก็ใส่ลงไปโลด
เนี่ยบอกว่าอย่ากวดลงไป เออสิจ้ำดองมันอยู่
โอ้เอา หมดแล้วพี่น้องไปหาคนกัน จึงสิได้มาดองใหม่
เอาละ เอาของเขามากดดันหิวข้าว เอาของเขามากดดันตำบักหุ่ง
เพียผักพี่น้อง ผัก ผักมาจากสวนอ่อนๆเลย ใส่ลงไป ปลาร้าย่านี่ใส่แกงมันจังมันจังค่อยนัว มันนัวคักมันนัวดีแต่เวลาใส่ตำส้มเราต้องตัด ตัดน้ำตาลกับอัน น้ำเย็นจักหน้อยแม่พี่น้องมันจังแซ่บแหม ปลาแดก มันรั่วนัวเลิกคักโพดเอาแล้วเนาะ ชิมกัน <laughs> เผ็ดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ได้ไหน
อืม
ได้ไป
ขาดเปรี้ยว
โอ้ยอย่าเอาเปรี้ยวหลาย
มะนาวเหลือแต่ ตำบักหุ่งเฮิมบ่เปรี้ยวแน่มันบ่แซ่บตัว
โอ้ย มันนั่นส้มว่าซั้นมันบ่นัว
เอาน้ำปลาใส่จักหน่อย
พอ
อืม ต้องซิมเบิ่งตัว
ผงชูรสหยอดนิดหนึ่งนำ
บ่พอแล้ว
โอ้ยใส่แต่ปลาแดกนี่แต่แนวแต่โซเดียม
บ่มันนั่นนั่น เป็นตาน่าได้กินบ่พี่น้อง เออ ตำบักนาวมันแตกกัน เอา เอาซ้ำนี่ละเอาคุย คุยดู คุยคุยคุย คำใหญ่ๆเลย เออแซ่บบ่
อืม มันคือหวานแท้
ฮะเอาบักฮุ่งเหิมเนาะเฮาหลงเอาน้ำตาลใส่
หวาน อีแม่ล่ะใส่น้ำตาลหลาย
เอาน้ำปลาร้าใส่อีกจักหน่อยเนาะ
ใส่
อืมจั่งซี้ล่ะพี่น้องมัน มันบ่เป๊ะคือจั่งอั่นร้านค้าเขาดอกตำบักหุ่งเหิมมันก็อยากหวานล่ะเนาะ
ใส่อีกเออพอบัดนี้
พอไปเออ เรียบร้อย
หวานล่ะ อีแม่หลงไปใส่น้ำตาลหลาย ว่ามันบักหุ่งอันนั้น
ลืมข้าวว่าบักหุ่งดิบแหมเปรี้ยวแล้วแม่นบ่
เปรี้ยวแล้วพอแล้วบ่เน้นเปรี้ยว
เอาแล้วพี่น้องเอา
ไหนดู
ตำโดนหลายมันบ่แซ่บหอมบ่หอมโอ้ยใบกระเทียมแหม
อืม อืม ได้แล้ว โอเค เอาจบคลิปให้เพิ่น
ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเด้อ
<laughs> หิวข้าว
ผู้หิวข้าวก็หิวนี่โอ้ยลืมเอาใบกระเทียม
<laughs> เอาใส่
ซอยใส่
เราเทก่อนแหม เราค่อยซอยใส่เทิงเทิง
เออเออเอา
เอาเอาเอาบัดนี้ เอา เอาดู เพิ่นท่าเบิ่งอยู่ เอาเฮ็ด
อืมแจ้งบ่
เทเลย บ๊ะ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 โลด
บู๊ย
กินเบิดนี้ก็อิ่มเท่านั้นล่ะจ้า <laughs>
ตำผิดผิดสูตรหวานบักฮุ่งดิบเนาะบักฮุ่งเหือมันหวานอยู่แล้วเนาะเห็นบ่
อืม
แต่ก็แซ่บคือเก่าหั่นบ่
แซ่บแล้วเอาปลาร้าลงไป
ตัดเปรี้ยวเข้าไปเออปลาร้ากับตัดเปรี้ยวเข้าไป
อื้อหือ
ตำบัก ตำบักก่อเหือมนี่ต้อง
เอา
ให้รสเปรี้ยว
ซอยนั่นใส่จุละจุละโอ้
เออเออ
ปวด
เบื่อหมูเบื่อไก่ไหมพี่น้องกินคู่มื้อไรพี่น้องก็เห็นตัวยายเฮ็ดคู่มื้อเนาะใบกระเทียมเด้อพี่น้องจ๋า
โอ้ นี่ล่ะแนวมันแซ่บเอา
มา
จบคลิป
มากินนำกันพี่น้องมาเด้อมาเด้อส่ำนี้ล่ะจ้าเหี่ยผักโอ้ยผักซี่ขนาดตีเอาตะการมันนี่นี่งามอีหลีนี่นี่นี่
เอากินก่อนจ้าพี่น้องเอ้ย